สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันนี้อากาศเย็นมากนะคะวันตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวไปทำงานเช่นเดิมนะคะ ทาน breakfast เสร็จก็จะไปทำงานนะคะ ดูท้องฟ้าที่หลังบ้านนะคะ ท้องฟ้ามืด ได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมคะ มืดนะคะ จะมีฝนตกเช่นเดิมนะคะวันนี้นะคะ ก็ เย็นค่ะเยือกเย็นนะคะ อุณหภูมิวันนี้ก็ประมาณสิบเก้าถึงสิบองศานะคะ เตรียมตัวทำงานค่ะนะคะ เอฟ ซี ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะวันนี้ ท่านอยู่กับมณฑาเรือนไทยนะคะขอให้ เอฟ ซี จงมีความสุขนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและก็ตลอดไปนะคะ ไปทำงานด้วยกันค่ะ เอฟ ซี มันก็เดินทางไปทำงานเหมือนปกตินะคะ ก็ แต่ละวันเนาะใช้ชีวิตต่างประเทศก็ ไม่สบายเหมือน ดังที่คนอื่นเขาคิดนะคะ กินลมชมวิวไปกับหมดนะคะ อันนี้คือป่าที่อังกฤษนะคะอันนี้ถนนใหญ่นะเนี่ย แต่มันอยู่ต่างจังหวัดเนาะมันก็เลยแบบสบายสบายเงียบๆมีต้นไม้นะคะดูดูชมวิวไปนะคะ อ่านะคะก็ประมาณนี้เนาะ ไปถนนเล็กกันนะคะ เข้าป่าแล้วนะคะตอนนี้เข้าป่าแล้วนะคะ ไปทำงานกันดีกว่า หน้าหนาวนี้ก็จะสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะคะที่นี่เพราะว่าถ้าเกิดหิมะลงเนี่ยมันก็ถนนมันก็รื่นนะคะ เอฟ ซี แต่มนก็ทำมาอย่างนี้นานแล้วนะคะก็โอเคเนาะ ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่นะคะ มนชอบสถานการณ์ที่อยู่ต่างต่างจังหวัดก็คืออยู่เอ่ออยู่อังกฤษแต่ว่าอยู่ในป่าในเขานะคะคือมันมันสบายมันสะดวกมันเงียบ มัน บรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีด้วยนะคะมันไม่มี pollution นะคะเห็นไหมมองไปตรงไหนก็มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้มีแต่ สิ่งเขียวขจีนะคะไม่มีตึก ตึกสูงๆก็ไม่มีมีแต่บ้านหลังเล็กๆอยู่ตามป่าตามเขานะคะรู้สึกว่าบรรยากาศที่เราชอบนะคะ นกนะนกไก่ป่าอุ้ย ไก่ป่ามีไก่ป่าด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ เอฟ ซี ฝนมาแล้วจ้าโอ้โหต้นอะไรเนาะนี่เหมือนต้นที่ทำไม้กวาดบ้านเราเลยเนาะ